มิกกี้กลับบ้านนะครับ กี้เดินกลับบ้านกับแม่จ๋าครับ ไปเดินไปฝั่งนู้นครับเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปมานี่ก่อน ไปขึ้นรถค่ะ ขึ้นรถนะคะ ขึ้นรถเลยค่ะ ขึ้นดีๆค่ะ <laughs> เอากระเป๋าออกด้วยค่ะ ขึ้นรถเลยค่ะยิ้มหวานก่อนดิมิกกี้จะกลับบ้านแล้วครับ
พี่ปิกกี้ไปกลับบ้านแล้วค่ะ
ทุกครับก่อน
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ